ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หวางเสวียนตะโกนลั่น เริ่มได้ นักสู้รุ่นเยาว์ทั้งห้าสิบคนพุ่งทะยานออกไปราวกับลูกธนูทั้งหมดมุ่งออกไปยังประตูทางเข้าวังเทพยุทธภาย ลั่นทะยานผ่านเมืองแม้กระทั่งผู้คนในเมืองยังไม่เห็นแม้แต่เงาของพวกเขา มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมาย หวางเสวียนกล่าวกูตงเฉินและวูไคหมิงต่างพยักหน้า มีผู้คนจากต่างแผ่นดินมากมายมายังแผ่นดินราชา การวิ่งแข่งเช่นนี้ล้วนเป็นเรื่องน่าเบื่อสำหรับพวกเขา พวกเขาต่างพากันจากไปเพื่อรอดูการประลอง โดยเฉพาะการประลองของเฉินเซี่ยง พวกเขาล้วนอยากเห็นเคล็ดมังกรอันน่าเกรงขาม แต่เมื่อหวางเสวียนกำลังจะบินตามไปดู จู่ๆนะ สถานที่ไกลออกไปกลับปรากฏกลุ่มความร้อนและแสงสีแดงลุกโชนขึ้น หากมองใกล้ๆจะเห็นเป็นปีกเพลิงคู่มหึมา เฉินเซี่ยงได้ปลดปล่อยปีกแห่งหงเพลิงแล้ว เจ้าเด็กนั่นลงมือจริงๆ กู่ตงเฉินส่ายหน้าพลางยิ้มเหอะ นั่นมันรนหาที่ตายชัดๆ หวังเสวียนเค้นเสียงก่อนที่เงาร่างของเขาจะหายไป เฉินเซี่ยงปลดปล่อยปีกแห่งเพลิง ทะยานออกนอกตัวเมืองปีกแห่งหงเพลิงของเขาในยามนี้มีขนาดใหญ่มากเพียงแต่นั่นย่อมไม่จำเป็น เพราะนอกจากมันจะไม่ยืดหยุ่นแล้ว มันยังเผาผลาญปราณไปเป็นจำนวนมาก แม้ความเร็วของปีกแห่งหงเพลิงขนาดใหญ่จะเร็วมาก แต่เฉินเซี่ยงคิดว่าหากปรับให้ปีกมีขนาดเล็กลงย่อมเพียงพอแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น ขนาดของมันก็ใหญ่ถึงยี่สิบจ้างหากมองไกลๆมันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากและยิ่งความร้อนที่มันแผ่ออกมายังทำให้ผู้คนรู้สึกไม่สบายตัวเป็นอย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงกระพือปีก เปลี่ยนตนเองพุ่งกลายเป็นลำแสงสีแดงผ่านเข้าไปในหมู่เมฆ เฉินเซี่ยงรวดเร็วมากจนทิ้งผู้เข้าแข่งขันมากมายไว้เบื้องหลัง เมื่อเหล่านักสู้คนอื่นๆเห็นความเร็วในการแหวกอากาศที่น่าสะพรึงกลัวของเฉินเซี่ยง พวกเขาได้แต่แอบรู้สึกอิจฉาอยู่ในใจ ข้าจะนำไปก่อนพวกเจ้าก็อย่าแพ้ให้กับเจ้าคนนอกนั่นละสาวงามในชุดกระโปรงสีฟ้าหัวเราะพลางจ้องมองปีกสีน้ำเงินที่ด้านหลังของนาง มันดูราวกับปีกของผีเสื้อทั้งยังโปร่งแสง นางพัดกระพือปีกเล็กๆของนางมุ่งหน้าเข้าสู่ป่านางคล่องแคล่วเป็นอย่างมากทั้งยังส่งเสียงหัวเราะและตะโกนขึ้นด้วยความตื่นเต้น นางคือคนที่ถามก่อนหน้านี้ว่าบินได้หรือไม่ เมื่อเสียงของนางหายไปคนอื่นๆที่เหลือย่อมทราบว่านางทิ้งห่างไปไกลแล้ว ยามนี้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆล้วนบรรลุถึงนอกเมือง ดังนั้นพวกเขาต่างใช้ความเร็วสูงสุดของตนเพื่อมุ่งไปยังเป้าหมาย ผู้เข้าแข่งขันบางคนดูราวกับโคถึกวิ่งผ่าตะลุยเข้าไปในป่าทั้งชนทั้งโค่นล้มต้นไม้ไปมากมายเพียงแต่ความเร็วของพวกเขานับรวดเร็วเป็นอย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงบินสูงในหมู่เมฆเขาย่อมไม่ทราบว่าเบื้องล่างกำลังเกิดการแข่งขันที่ดุเดือดอยู่ ยามนี้เขาใช้ออกด้วยความเร็วสูงสุดทุกๆครั้งที่เขากระพือปีกมันจะพาร่างของเขาเคลื่อนผ่านเป็นระยะทางที่ไกลมากๆทั้งลื่นไหลงดงามและผ่อนคลายอย่างยิ่ง สดชื่นจริงๆ ข้าอยากให้เจ้าพวกวิหกราชสีวานรปรากฏตัวไวๆ ไม่งั้นคงน่าเบื่อแย่ เฉินเซี่ยงกล่าวพลางหัวเราะอย่างสบายอารมณ์ นี่เจ้าโง่หรือเปล่า น้ำเสียงของสตรีดังขึ้นทำให้เฉินเซี่ยงตกใจ เขาหันหน้ากลับไปมองเห็นเป็นสตรีในชุดกระโปรงสีฟ้า เขาจำได้ว่านางเป็นผู้ที่ถามหวางเสวียนว่าบินได้หรือไม่ ปีกโปร่งแสงของสตรีชุดกระโปรงฟ้ากระพือพัด นางแตกต่างจากเฉินเซี่ยงที่พุ่งทะยานไปบนท้องฟ้า ปีกเล็กๆของนางกระพือพัดพลางปลดปล่อยแสงสีน้ำเงินคลอไปกับหมู่เมฆ มันงดงามเป็นอย่างมาก เจ้านั่นแหละที่โง่ เฉินเซี่ยงกล่าวพลางยิ้ม สตรีนางนี้หน้าตาน่ารักเป็นอย่างมาก ใบหน้าของนางงดงามริมฝีปากบางดุจผลเชอรี่ ดวงตาคู่งามเป็นประกายนางจับจ้องเฉินเซี่ยงอย่างใคร่รู้ เฉินเซี่ยงเห็นภายในดวงตาของนางมีประกายสีน้ำเงินทั้งๆที่ดวงตาของนางเป็นสีดำ ทำไมเจ้าถึงบอกว่าข้าโง่ เจ้าเองก็โง่ที่บินสูงขนาดนี้ นางแลบลิ้นเมื่อเห็นลิ้นที่น่ารักของนางเฉินเซี่ยงแทบอดใจยื่นนิ้วไปคีบลิ้นเล็กๆของนางไม่ได้เฉินเซี่ยงยิ้มที่เจ้ากล่าวว่าโง่นั่นแสดงให้เห็นว่าสมองของเจ้าไม่ปกติ เจ้ารู้หรือเปล่าว่าเจ้าบินอยู่สูงขนาดไหน เจ้านี่มันโง่จริงๆเจ้ามันโง่ฮ่าฮ่าเจ้ามันโง่ แต่น่าแปลกที่นางไม่โกรธนางแค่เสียงเบาๆ ข้าอุตส่าห์มาเพื่อเตือนเจ้าแต่เจ้ายังไม่เข้าใจความหวังดีของข้า เฉินเซี่ยงตกใจเขายิ้มพลางกล่าว ข้าขอโทษขอบคุณมากแม่นาง ว่าแต่ใครเป็นคนของให้เจ้าขึ้นมาเตือนข้านางยิ้มพลางหัวเราะ นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนเรียกข้าว่าแม่นาง เด็กน้อย ในสายตาข้าเจ้าย่อมไม่ต่างจากนกน้อยที่เพิ่งฟักออกจากไข่ เฉินเซี่ยงจ้องมองนางอีกครั้งหน้าอกของนางใหญ่มากใหญ่ขนาดที่ไม่อาจเอาความรู้สึกทั่วๆไปมาวัดได้ทั้งทั้งที่นางดูเหมือนเด็กสาวอายุเพียงสิบสี่ ปีเท่านั้น งั้นท่านป้า ปีนี้ท่านอายุเท่าไหร่แล้ว ท่านอยู่กับกลุ่มเด็กน้อยพวกนั้นแล้วไม่เบื่อบ้างเหรอ เฉินเซี่ยงแกล้งเย้าหยอกนางพลางหัวเราะ พี่สาวผู้นี้อายุมากกว่าห้าร้อยปีแล้วอาจารย์ของเจ้าย่อมทราบ นี่เขาไม่ได้บอกเจ้าเหรอว่าในแผ่นดินราชามีตระกูลโบราณแบบข้าอยู่ นางโบยบินทั้งยังเล่นผมของนางไปด้วย เฉินเซี่ยงรีบทบทวนความทรงจำของเขาทันที ไม่นานเขาก็จำได้ว่าหวงเจอียนเทียนเคยกล่าวว่า ในแผ่นดินราชามีตระกูลที่คงอยู่มาอย่างยาวนาน พวกเขาใช้เวลาในการตั้งครรภ์ถึงห้าร้อยปี แต่หลังจากเกิดมาพวกเขาจะครอบครองความแข็งแกร่งในขอบเขตนักสู้แท้จริง ตระกูลโลหิตฟ้า หากนางไม่ได้กล่าวถึง เขาคงไม่นึกถึงเรื่องนี้ ครั้งหนึ่งอาจารย์ของเจ้าเคยเอาชนะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลโลหิตฟ้าเรา เพราะฉะนั้นข้าต้องทุบตีเจ้าเจ้าย่างได้ประมาทข้าจะดีกว่าเพราะข้ามีทั้งโลหิตราชาและโลหิตฟ้านางหัวเราะแต่วางใจเถอะเมื่อเวลานั้นมาถึงข้าจะเมตตาเจ้า ทันใดนั้นเฉินเซี่ยงก็นึกขึ้นได้เป็นรายชื่อที่สามในห้าสิบอันดับแรกชื่อของเจ้าคือหลานหลานข้าหลานหลาน ข้าเกิดมาได้ยี่สิบห้าปีแต่รูปลักษณ์ของข้ายังเหมือนเด็กข้าไม่เคยโตขึ้นอีกเลยนางกล่าวอย่างเศร้าโศกเฉินเซี่ยงรู้สึกว่านางน่าสนใจมากเขากล่าวพลางยิ้มหลานหลานตระกูลต้าหลี่ก็เป็นเหมือนเจ้า อย่าได้กังวลไปนางส่ายหน้าไม่ใช่ ตระกูลโลหิตฟ้าของข้าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงพวกข้าก็เหมือนคนทั่วไปที่เติบโตเมื่อเวลาผ่านไปกลับมีแต่ข้าที่ไม่โตขึ้นเจ้ามันก็แค่ขยะข้าจะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก นางแลบลิ้นพลางทำหน้าซุกซนก่อนจะเพิ่มความเร็วในทิ้งห่างเฉินเซี่ยงในฉับพลันเมื่อได้เห็นความเร็วของนางเฉินเซี่ยงถึงกับตกใจ สาวน้อยนางนี้ช่างประหลาดนักแต่ยังนับว่าน่าสนใจ หลงซี่อีเลี่ยนเสียงเฉินเซี่ยง ทำเสียงราวกับคนแก่กำลังล่อลวงเด็กสาวอย่างหลานหลาน บนท้องฟ้านั้นอันตรายเป็นอย่างมาก ไม่นานเฉินเซี่ยงก็สัมผัสได้ว่าที่เบื้องหน้าของเขามีแรงกดดันที่แข็งแกร่งจำนวนมากอยู่ มันคือกลุ่มแรงกดดันของขอบเขตอันยิ่งใหญ่ เฉินเซี่ยงบินสูงอยู่บนท้องฟ้าเพื่อเลี่ยงการถูกขัดขวางจากทางภาคพื้น แต่สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงคือมีคนดักรอเขาอยู่ในที่ที่สูงขนาดนี้ เจ้าพวกนั้นมันรอข้า พวกมันรู้ได้ยังไงว่าข้าจะผ่านมาทางนี้ เฉินเซี่ยงรู้สึกสงสัยแต่ไม่กังวล บินฝ่าไปเลย ข้าเดาว่าพวกมันคงใช้ยานวิญญาณบางอย่างเพื่อส่งข่าวต่อกันทำให้พวกมันเตรียมตัวได้ ใครบอกให้ปีกเพลิงของเจ้าเด่นซักขนาดนั้น ไม่งั้นแม้แต่สาวน้อยคนเมื่อครู่ก็ยากที่จะพบเจ้า หลงเซี่ยอีกกล่าวจู่ๆปีกเพลิงของเฉินเซี่ยงก็ขยายขึ้นเกือบเท่าตัว ทำให้มันทรงพลังมากขึ้นและบินได้เร็วมากขึ้น ที่เบื้องหน้าเป็นชายหกคนที่กำลังรอเขาอยู่พวกมันลอยอยู่กลางอากาศจากที่เฉินเซี่ยงสัมผัสถึงแรงกดดันของพวกมันดูเหมือนพวกมันจะใช้พลังไปไม่น้อยเพื่อพยุงตนเองให้อยู่กลางอากาศ แน่นอนว่าพวกมันไม่สามารถทุบตีเฉินเซี่ยงได้แต่เป้าหมายของมันย่อมชัดเจนพวกมันเพียงต้องการถ่วงเวลาให้เฉินเซี่ยงช้ากว่าศิษย์ของแผ่นดินราชาคนอื่นๆจนทำให้เขาถูกขับออกจากการแข่งขันในท้ายที่สุด เจ้าหวางเสวียนนี่ตั้งใจโกงข้าจริงๆดีข้าจะทำให้มันรู้ว่าข้าเฉินเซี่ยงไม่ได้ถูกข่มเหงได้ง่ายๆเฉินเซี่ยงรู้สึกโกรธเล็กน้อยปีกของเขาเปล่งแสงสีทองก่อนจะทะยานไปเบื้องหน้าราวกับอินทรีทองคำที่แผ่รัศมีสีแดงประกายทอง เฉินเซี่ยงผสานปราณเพลิงและปราณโลหะเข้าด้วยกันเขาสามารถควบคุมปราณภายในร่างกายได้อย่างอิสระทั้งยังโคจรมันได้อย่างง่ายดายเมื่อเหล่านักสู้ในขอบเขตอันยิ่งใหญ่ทั้งหก คนเห็นปีกเพลิงขนาดยักษ์ที่แผ่นหลังของเฉินเซี่ยงพวกมันพลันรู้สึกไม่ดีปีกเพลิงของเฉินเซี่ยงมีขนาดใหญ่มากแต่ละข้างเหยียดยาวออกไปกว่าหลายสิบจ้างมันน่าตกใจ ทั้งยังทำให้หวนนึกถึงนกยักษ์โบราณที่แฝงไปพลังอันน่าพลังกลัวเข้ามาชายคนหนึ่งกล่าวขึ้นจริงๆแล้วมันอยากจะหนีเพราะว่าปีกยักษ์นั่นแฝงไปด้วยพลังที่แข็งแกร่งมากๆพวกเราเอาไม่อยู่รีบหนีเร็ว ชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นเฉินเซี่ยงยังอยู่ห่างจากพวกมันแต่เมื่อพวกมันเห็นความเร็วของเขามันรู้ว่าอีกไม่นานเฉินเซี่ยงต้องมาถึงพวกมันทั้งเขายังตั้งใจพุ่งชนพวกมันด้วยเฉินเซี่ยงหัวเราะลั่นฝันไปเถอะ ปีกสีทองของเฉินเซี่ยงปรากฏพลังสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวขึ้นในฉับพลันทำให้ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวข้าจะสังหารพวกเจ้าให้หมดเฉินเซี่ยงตะโกนขึ้นปีกสีทองของเขาเปี่ยมด้วยพลัง ร่างกายของเขาห่อหุ้มด้วยแสงสีทองเจตนาสังหารแผ่ออกมาตัวเขาอย่างบ้าคลั่งราวกับมังกรผู้เกรี้ยวกราดเฉินเซี่ยงปรากฏตัวในตำแหน่งของนักสู้ทั้งหกคนภายในพริบตา ก่อนจะพุ่งผ่านพวกมันไปทิ้งไว้เพียงเสียงสายฟ้าดังกึกก้องพร้อมกับเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดเฉินเซี่ยงสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าพวกมันทั้งหกคนถูกปีกที่น่าสะพรึงกลัวของเขาจู่โจมเข้าอย่างจัง ปีกของเขาแฝงไปด้วยปราณโลหะปราณเพลิงและปราณสายฟ้าพวกมันผสานเข้าด้วยจนเกิดเป็นพลังทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวเฉินเซี่ยงไม่ทราบว่าพวกมันทั้งหก คนมีสภาพเป็นอย่างไรเพราะตอนนี้เขาอยู่ห่างไกลจากตำแหน่งเมื่อครู่มากเขาไม่ได้จงใจจู่โจมพวกมันเพียงแต่เคลื่อนผ่านพวกมันแบบปกติปกติเท่านั้นเฉินเซี่ยงบินสูงอยู่ในหมู่เมฆซึ่งสูงจากพื้นเป็นอย่างมาก ด้วยความสูงระดับนี้แม้เป็นนักสู้ในขอบเขตอันยิ่งใหญ่ร่วงหล่นลงไปพวกมันย่อมบาดเจ็บสาหัสแต่ไม่ถึงกับตายปีกของเฉินเซี่ยงคืนสภาพดังเดิมอีกครั้งแม้มันจะเคลื่อนที่ได้รวดเร็วเมื่อขนาดของปีกเพิ่มขึ้น แต่มันก็เผาผลาญปราณไปจำนวนไม่น้อยยามนี้เฉินเซี่ยงไม่ทราบว่าเขาต้องบินไปอีกนานขนาดไหนแต่ที่แน่แน่เบื้องหน้าย่อมมีอุปสรรคมากมายรอเขาอยู่นั่นสาวน้อยกระโปรงฟ้าหลงเซี่ยอีกล่าว เฉินเซี่ยงเห็นสตรีนางหนึ่งบินอยู่ในหมู่เมฆนางเปล่งเสียงหัวเราะอย่างสุขสันต์ออกมาอย่างต่อเนื่องนางเล่นราวกับนางเป็นเด็กสาว และเมื่อนางเห็นเฉินเซี่ยงนางก็บินเข้าหาเฉินเซี่ยงก่อนจะลดความเร็วลงเพื่อบินไปพร้อมๆกันข้าเบื่อมากเลยความเร็วของเจ้านับว่าไม่เลวพวกเราสามารถบินไปยังจุดหมายด้วยกันได้หลานหลานบินรอเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวข้าเพิ่งจะจัดการปัญหากับชายทั้งหกคนเมื่อครู่ที่พยายามขัดขวางข้าพวกเขาไม่หยุดเจ้าเหรอนางหัวเราะไม่หนีทำไมพวกเขาต้องหยุดข้าด้วยเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างรันทด แผ่นดินราชาของเจ้าข่มเหงคนนอกอย่างข้าทั้งยังจงใจกลั่นแกล้งข้าอีกใครบอกให้เจ้าลงมือรุนแรงแบบนั้นกันละในการประลองก่อนหน้านี้เจ้าแทบทำให้แผ่นดินราชาข้าไม่เหลือหน้าสู้ผู้ใด นี่เจ้ายังห้ามพวกเขาไม่ให้ขัดขวางเจ้าอีกเหรอเฉินเซี่ยงขดปากแม้ว่าเขาจะทราบว่ามันไม่ยุติธรรมแต่เขาก็ไม่ใส่ใจเพราะการแข่งขันครั้งนี้จะทดสอบความแข็งแกร่งของเขาซึ่งนับเป็นผลดีทำไมเจ้าถึงรอข้า เจ้าบินไปก่อนแล้วเข้าเส้นชัยเป็นผู้ชนะไปเลยไม่ดีกว่าเหรอเฉินเซี่ยงเงยหน้ามองหลานหลานที่บินอยู่เหนือหัวของเขามันค่อนข้างน่าอึดอัดเขาเห็นรูปร่างของนางที่ไม่สมกับขนาดหน้าอก ทั้งกระโปรงสีฟ้าของนางเองก็ยาวเอามากๆมันทำให้เขานึกถึงยักษ์ถงหยาในตำนานผู้มีใบหน้าอ่อนเยาว์สาวน้อย ขนาดตัวของเจ้าดูไปเหมือนเด็กอายุสิบสี่แต่ขนาดหน้าอกของเจ้ากลับใหญ่มากก คนอื่นย่อมไม่มองว่าเจ้าเป็นสาวน้อยแน่เฉินเซี่ยงพลันแข็งค้างเพราะนี่ก็นานแล้วที่หลงซี่อีไม่ได้เลียนเสียงของเขามันทำให้เขาเกือบลืมวิธีการกลั่นแกล้งผู้อื่นของมังกรน้อยแสนซนใบหน้าเล็กๆของหลานหลานแดงระเรื่อคิ้วอันละเอียดประณีตของนางขมวดมุ่นทั้งมีร่องรอยของความโกรธบนใบหน้าเฉินเซี่ยงเจ้าเจ้ามันอันธพาลเฉินเซี่ยงแอบด่าทอหลงซี่อีเขารีบกล่าวขึ้นที่ข้ากล่าวนับว่าไม่ผิดเจ้าควรทราบว่าเหล่าบุรุษส่วนใหญ่ที่มองสตรีนั้นพวกเขาจะจ้องที่หน้าอกของพวกนางเป็นอย่างแรกหรือเจ้าไม่คิดแบบนั้นข้ารู้ เจ้าไม่ต้องมาบอกข้าก็ได้นางแค่นเสียงพลางกล่าวงั้นให้ข้าสัมผัสได้ไหมหลงซี่อีเลี่ยนเสียงเฉินเซี่ยงอีกครั้งกระทั่งซูเหมยเหยาและเป่ยยูยูยังหัวเราะคิกคักจับหัวเจ้าสิ เจ้ามันอันธพาลข้าไม่สนใจเจ้าแล้วนางเร่งความเร็วพลางไปหนีไปพร้อมกับใบหน้าที่แดงก่ำหลงซี่อียิ้มพลางกล่าวน่าเบื่อแค่นี้ก็ทนการข่มเหงไม่ได้สละเฉินเซี่ยงโกรธเจ้ามังกรตัวเหม็น รอให้หน้าอกของเจ้าใหญ่ก่อนเถอะเมื่อถึงวันนั้นข้าจะขย้ำหน้าอกของเจ้าทุกวันเลย สาวงามที่หาได้ยากในแผ่นดินราชาอย่างนางกลับโดนเจ้ากลั่นแกล้งเจ้าไม่รู้หรอกว่าหน้าอกของสาวน้อยนั่นใหญ่ขนาดไหนตัวเจ้าในตอนนี้แค่เรื่องพี่เมิ่งเอ๋อกับสู้เซียนเซียนก็ยังไม่มีปัญญาแก้ปัญหา แล้วเจ้ารู้ไหมขนาดของเซียนเซียนกับพี่เมิ่งเอ๋อของเจ้าก็ไม่ได้เล็กไปกว่าสาวน้อยหลานหลานนั่นแต่ที่สำคัญที่สุด ขนาดของพี่เหมยเหยาและพี่ยู่ยูเองก็ใหญ่มากเหมือนกันเจ้าน่าจะได้เห็นฮ่าฮ่าฮ่าหลงซี่อีหัวเราะล่านเฉินเซี่ยงคิดพลางยิ้มกว้างก็คงเป็นแบบนั้นแต่สาวน้อยนั่นต้องเกลียดข้าแน่บางทีในงานประลอง นางอาจจะลงมือโหดเหี้ยมกับข้าเจ้าอันธพาลอย่าเพิ่งยิ้มไปข้างหน้าเจ้ามีวิหกราชสีวานรอยู่หลายพันตัว รีบลดระดับการบินลงเร็วเข้าเสียงของหลานหลานก็ดังก้องในหูของเฉินเซี่ยงในฉับพลัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ